สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมาอัดคลิปวิธีการทานว่าแต่ละตัวเนี่ยควรทานอะไรยังไงแบบไหนจะได้เห็นผลดีที่สุดนะคะเรามาเริ่มกันที่ตัวที่แบบเป็น the best สุดยอด top hit ทุกคนกินทุกคนชอบทุกคน love สุดๆเลยนะคะเป็นสินค้าตัวแรกของโค้ชใหม่เองนั่นก็คือ Detox ห้า ระบบนั่นเองตัวนี้นะคะ Detox ห้า ระบบคืออะไรแตกต่างจาก Detox ทั่วไปยังไงปกติเนี่ย Detox ทั่วไปเราก็จะกินให้แบบพุงยุบกินให้แบบผอมลงแต่อันนี้มีมากกว่านั้นค่ะเพราะว่าอันนี้ไม่ได้กินแล้วแค่ให้พุงยุบแต่อย่างแรกก่อนจะไปเริ่มต้นอะไรเลย Detox เนี่ยมันต้อง Detox ที่ลำไส้เพราะสุขภาพดีอารมณ์ดีชีวิตดีฮวงจุ้ยดีเริ่มต้นที่สุขภาพของลำไส้เพราะฉะนั้นเราจะพลาดลำไส้ไปไม่ได้เลยเวลากินอะไรเข้าไปแล้วมันมันเป็นของเสียหรือว่ากากใยต่างๆเนี่ยมันถูกหมักหมมอยู่ที่ลำไส้เราก็ต้องทำทำความสะอาดลำไส้ทุกวันเหมือนกับเวลาเราแปรงฟันเราก็ต้องแปรงทุกวันไม่งั้นหินปูนก็เกาะเต็มถูกไหมเพราะฉะนั้นการทำความสะอาดลำไส้นะคะส่วนตัวของตัวนี้นะไม่มียาถ่ายไม่มียาที่ยาระบายไม่มีเลยเป็นตัวที่เป็นพรีไบโอติกหลายตัวมากๆที่ไปช่วยทำให้ปรับสมดุลในลำไส้เพราะฉะนั้นตัวนี้จริงๆนะทานได้ทุกวันค่ะ คำแนะนำก็คือตัวโค้ชเองเนี่ยทานมาทุกวันตลอดสามเดือนทุกวันแล้วก็ดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นคำแนะนำนะคะของเอ่อ ด็อกเตอร์ที่คิดค้นสูตรนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาบอกไว้เลยว่าสามารถทานได้ยาวๆเลยแบบว่าหกเดือนแล้วเว้นหนึ่งเดือนก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาการทานเนี่ยเราจะปรับสมดุลลำไส้สุขภาพเราก็จะดี อันนี้คือ basic ที่สุดแต่คือมั่นใจว่าเป็นสิ่งที่เลิศที่สุดนะคะสองระบบที่สองนอกจากลำไส้คืออะไรตับเวลาเราทานอะไรเข้าไปเนี่ยของเสียต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวิตามินอาหารเสริมยาเหล้า แอลกอฮอล์ต่างๆพวกนี้มันจะไปเก็บสะสมอยู่ที่ตับใช่ไหมเพราะฉะนั้น ตับเราจะเป็นตัวกรองของเสียเก็บของเสียถ้าเราไม่ทำความสะอาดตับอนาคตต่อไปเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาในภายหลังได้ตับเนี่ยจะถูกขับของเสียไปทางอุจจาระเพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะก็จะมีตัวที่ไปช่วยดีท็อกซ์ตับด้วยล้างสารพิษที่ตับด้วยก็คือเลิศมากๆระบบที่สามค่ะก็คือระบบไตไตเนี่ยเวลาเราทานอะไรเข้าไปเนี่ยมันจะถูกไป เก็บของเสียอีกที่หนึ่งเนี่ยคือที่ไต ของเสียที่ไตจะถูกขับออกทางปัสสาวะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ทำความสะอาดไตไม่ดีท็อกไตไม่ล้างสารพิษไต ของเสียต่างๆก็จะถูกกักเก็บอยู่ที่ไตมันก็จะไม่ work นะคะทำให้มีผลต่างๆเนี่ยตามมาเป็นผลทางสุขภาพเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ช่วยดีท็อกระบบที่สามก็คือระบบของไต ระบบที่สี่ค่ะคืออะไรก็คือระบบเลือดเราอะมีน้ำเป็นแบบส่วนผสม คือเท่าไหร่วะแปดหรือเปล่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกาย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายคือน้ำและน้ำที่อยู่ในตัวเราส่วนใหญ่ก็เป็นเลือดถ้าเกิดว่าเราไม่ เอ่อไม่ดูแลเนี่ยระบบเลือดของเรามันก็จะมีสารตกค้างอย่างเช่นสารอนุมูลอิสระเวลาเราทานอะไรเข้าไปมันจะมีสารพิษตกค้างอยู่แล้วเป็นปกติหรือว่าการสูดลมหายใจเข้าไปเราเรารู้อยู่แล้วมี พี เอ็ม อะไรนะ สองจุดห้า ใช่ไหมหรืออะไรต่างๆเนี้ยคือมันอยู่ในระบบเลือดหมดเลยเมื่อเลือดเราไม่สะอาดมันก็จะเดินแบบโฟลว์ไม่ดีผิวพรรณก็จะหมองไม่ผ่องใสนะคะและสำหรับผู้หญิงบอกเลยว่าบางคนเนี่ยเมนไม่มาเมนมาแล้วก็ปวดท้องเมนมาแล้วมีสีคล้ำเมนมาแบบกระปิดกระปอยตัวนี้ทานกันไปเนี่ยแค่แบบสองอาทิตย์ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เมนมาเป็นปกติมาแล้วแบบสีไม่ไม่คล้ำแล้วแล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยแล้วก็ทำให้ไม่ปวดท้องแล้วด้วยอันเนี้ยมันคือตัวดีท็อกระบบเลือด คือมันเยอะมากๆเลยนะถ้าทุกคนน่ะดูเป็นนะคะแต่ละตัวที่เขาใส่ลงไปเนี่ยคือตัวเทพทั้งนั้นตัวเทพตัวใหม่ตัวอัปเดตตัวแบบยอดฮิตที่มันเป็นตัวแพงๆหมดเลยนะคะไม่ใช่ตัวไม่ได้แบบใส่ตัวแบบถูกๆอะไรลงมาเลยอันนี้คือกินเองเพราะฉะนั้นชีวิตของโค้ชใหม่มีมูลค่าเป็นพันล้านไม่ยอมให้เอาของไม่ดีเข้าตัวเองแน่นอนและไม่ยอมให้ตัวเองเสียชื่อแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นในนี้ก็จะมีตัวที่ดีท็อกระบบ เอ่อเลือดตับไตลำไส้และระบบสุดท้ายก็คือระบบเซลล์ระบบเซลล์คืออะไร เอาง่ายๆเลยคือถ้าเซลล์เราดีอ่ะผิวพรรณเราก็จะผ่องใสเพราะฉะนั้นอันนี้นะคะก็จะมีหลายตัวเลยที่ไปดีท็อกระบบผิวพรรณอ่าทำให้ผิวพรรณผ่องใสบางคนที่เป็นผดเยอะๆตามกรอบหน้าเนี่ยก็คือจะหายไปเลยหรือว่ามันมันจะค่อยๆหลุดออกมาหรือว่าบางคนที่เป็นสิวอุดตันเยอะๆเนี่ยก็จะแบบเอ้ยรู้สึกเฮ้ยสิวอุดตันแบบไหลลื่นหลุดออกไปเลยนะคะอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเนี่ยอย่างตรงเนี้ยเป็นสิวอะแป๊บเดียวก็หายแล้วเป็นสิวช่วงประจำเดือนแป๊บเดียวก็ยุบแล้วเพราะฉะนั้น ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ครบจบจริงๆ ดีท็อกซ์ตัวเดียวในประเทศไทยที่เป็น ดีท็อกซ์ ห้าระบบและเป็นรสชาติที่อร่อยสุดๆใครได้กินก็คือจะรู้เลยแล้วโค้ชบอกเลยว่าสินค้าของโค้ชใหม่ตัวนี้ไม่สามารถเอาไปเทียบแบบกับทั่วๆไปได้เป็นคุณภาพพรีเมียมจริงๆนะคะถ้าโค้ชใหม่ทำมันต้องดีเพราะว่าสร้างตัวตนมาแล้วไม่ทำให้เสียชื่อแน่นอนตัวนี้หนึ่งซองก่อนนอนหนึ่งซองก่อนนอนถ้าบางคนแบบกินแล้วอร่อยต้องอดใจไว้นะซองเดียวก็เพียงพอนะคะหนึ่งกล่องมีเจ็ดซองค่ะก็หนึ่งกล่องทานได้เจ็ดวัน เพราะฉะนั้นคำแนะนำก็คือทานไปเลย ยาวๆเลยแบบเดือนหนึ่งคุณจะรู้เลยว่าความเปลี่ยนแปลงอ่ะมันเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้นะคะ Detox Cleanse Detox ห้า ระบบรสชามะนาวที่อร่อยที่สุด แต่ไม่มีคาเฟอีนนะ กินแล้วอ่ะก่อนนอนก็หลับได้นะคะ ชื่นใจก่อนนอน นี่กล่องสวยไหม ออกมาออกมาจากตัวตนโค้ชเลยเห็นว่า